ปุ๋ยแพงหลบไป ธรรมนัสรับจบ ผลิตเองขายเอง โปรเจกต์ปุ๋ยแห่งชาติ มาแนวใดอีกน้อ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ปุ๋ยแห่งชาติว่าซั่น กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย กลับมาพ้อกันมื้อนี้วันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม 2568 พี่น้อง พาพี่น้องมาลงท่งลงท่าคือเก่าพี่น้อง เก็บบรรยากาศข้าว กข 15 ถอดรวง มื้อนี้ก็บรรยากาศลมวีวีมาพี่น้อง จังหวัดใดฝนตกแน่พี่น้อง คอมเมนต์มาบอกกล่าวกันแน่พี่น้อง มื้อนี้คือเก่าพี่น้อง จะพาพี่น้องมาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสด แล้วก็มีราคากลางข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิข้าวนาปี ปี 67/68 ว่ามีราคาเป็นจังไดพี่น้อง มื้อนี้แนวโน้มร่วงต่อเนื่องจากราคาวันศุกร์ มาเข้าเรื่องกันเลยพี่น้อง ราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสดมื้อนี้ จังหวัดที่ปรับลดลงกะมีลพบุรี มื้อนี้ราคาอยู่ที่ตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน ก็ปรับลดลงจากราคาวันศุกร์พี่น้อง สุพรรณบุรีมื้อนี้ก็ปรับลดลงอยู่ที่ตันละ 4,950 บาทถึง 5,350 บาท ก็ปรับลดลงต่อเนื่องพี่น้อง พิจิตรมื้อนี้ก็ปรับลดลงจากราคาวันศุกร์ ราคาอยู่ที่ตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตันพี่น้อง เพชรบูรณ์มื้อนี้ก็ปรับลดลงเหลืออยู่ตันละ 4,900 พี่น้อง ถึง 5,300 บาทต่อตันพี่น้อง อุตรดิตถ์มื้อนี้ก็ปรับลดลงจากราคาวันศุกร์ ก็อยู่ที่ตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตันพี่น้อง ก็ปรับลดลงเรื่อยๆ พี่น้อง มาจังหวัดที่ราคายังนิ่งคงที่ราคาเดิมจากวันศุกร์พี่น้อง ก็มีกรุงเทพมหานคร ตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตันพี่น้อง กาญจนบุรีก็ราคานิ่งจากราคาวันศุกร์อยู่ที่ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน ฉะเชิงเทราราคายังคงที่พี่น้อง 5,100 ถึง 5,500 บาทต่อตัน ชัยนาทมื้อนี้ราคาอยู่ที่ 4,900 ถึง 5,300 บาทต่อตัน กะราคานิ่งอยู่พี่น้อง นครนายกมื้อนี้ 4,900 ถึง 5,300 บาทต่อตันพี่น้อง นนทบุรีมื้อนี้ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน ราคาคงที่ นครปฐมมื้อนี้ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน ปทุมธานีมื้อนี้ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน เพชรบุรีมื้อนี้ 5,100 ถึง 5,500 บาทต่อตัน กะราคาคงที่จากราคาวันศุกร์พี่น้อง สิงห์บุรีมื้อนี้ 4,900 ถึง 5,300 บาทต่อตัน ราคาคงที่พี่น้อง ราชบุรีมื้อนี้ตันละ 5,000 ถึง 5,400 บาท กะนิ่งคงที่พี่น้อง อยุธยามื้อนี้ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน กำแพงเพชร 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน กะราคาคงที่ ส่วนนครสวรรค์มื้อนี้ราคานิ่งอยู่ที่ 5,300 ถึง 5,700 บาทต่อตัน พิษณุโลกมื้อนี้ 5,000 ถึง 5,400 บาทต่อตัน ส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชมื้อนี้ราคาคงที่ 5,100 ถึง 5,500 บาทต่อตันพี่น้อง นี่ก็เป็นราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสด ประจำวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม 2568 พี่น้อง มาต่อกันที่ราคาข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิข้าวนาปี ปี 67/68 พี่น้อง ราคามื้อนี้ก็มีขอนแก่นปรับลดลงเหลืออยู่ 15,700 ถึง 16,200 บาทต่อตัน ส่วนบุรีรัมย์ราคาคงที่อยู่ที่ 15,800 ถึง 16,000 บาทต่อตันพี่น้อง นครราชสีมาราคานิ่งอยู่ 15,500 ถึง 16,200 บาทต่อตัน ร้อยเอ็ดมื้อนี้ 15,500 ถึง 16,000 บาทต่อตัน แล้วก็ยโสธร 15,500 ถึง 16,500 บาทต่อตัน อุดรธานีมื้อนี้ 14,500 ถึง 15,800 บาทต่อตัน กะคงที่ อุบลราชธานีมื้อนี้ 15,500 ถึง 16,000 บาทต่อตันพี่น้อง ราคานิ่งคงที่จากราคาวันศุกร์พี่น้อง ศรีสะเกษมื้อนี้ 15,500 ถึง 16,500 บาทต่อตัน กะคงที่ ส่วนจังหวัดสุรินทร์มื้อนี้ราคากลางอยู่ที่ 15,500 ถึง 16,000 บาทต่อตัน นี่ก็เป็นราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปี ปีการผลิต 67/68 ราคาข้าวแห้งพี่น้อง ต่อกันที่ข้าวเปลือกเหนียว กข 6 มื้อนี้ขอนแก่นปรับลดลงเหลืออยู่ตันละ 9,000 ถึง 9,400 บาทต่อตัน ส่วนอุดรธานี 8,800 ถึง 9,500 บาทต่อตันพี่น้อง นี่ก็เป็นราคากลางข้าวเปลือกประจำวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม 2568 พี่น้อง อ่ะก็เก็บบรรยากาศท้องทุ่งข้าวนาปีพี่น้อง ข้าว ดอ ข้าว กข 15 พี่น้อง เก็บมาฝากพี่น้อง FC ที่อยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทยพี่น้อง ข้าวรวงงามๆ ฝากพี่น้อง FC เอ้า สำหรับท้ายนี้กะบ่มีหลายพี่น้อง กะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ กะขอให้พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คน สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยเงินทองกันสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ